ประเด็นประเด็นเรื่องของการจ่ายค่าปรับก่อนอ่ะค่าปรับเนี่ย ที่มันมีการเอามาเชื่อมกับกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมันเป็นความคิดตั้งแต่ หลายรัฐบาลแล้วล่ะก็คือพยายามจะเสนอกันมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ย มาในยุคของเอ่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้มีการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรทางบกซึ่งเสนอมาตามแนวคิดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสตชณขณะนั้นเสนอมาเพื่ออะไรเสนอมาก็เพื่อเพื่อจะบอกว่าเวลาทางตำรวจเนี่ยเขาออกใบสั่ง คนไทยที่มักง่ายฝ่าฝืนกฎจราจรเนี่ย ก็มักจะเอาไปขยำทิ้งเพราะไม่จ่ายก็ไม่เห็นทำอะไร เขาก็เลยมีความคิดที่จะเอาไปเชื่อมกับ ขนส่งเพื่อไม่ให้มีการต่อภาษีได้
อืม
มันก็เลยมีการแก้ไขกฎกระทรวงแก้ไขพรบจราจรทางบก เปิดโอกาสให้การออกใบสั่งชำระค่าปรับเรื่องของฝ่าฝืนกฎจราจรเนี่ย ให้ขนให้กรมการขนส่งเนี่ยไม่ต่อภาษีให้จนกว่าคนผู้นั้นเนี่ยจะมีการไปชำระเสร็จสิ้นเด็ดขาดแล้ว ทีนี้ถามว่าค่าปรับจราจรเนี่ยค่าปรับเนี่ยถ้าเป็นมันจะมีเรทเก่ากับเรทใหม่ เรทเก่าก็คือเรทที่มันปรับตั้งแต่สองสี่เจ็ดกว่าๆมันเป็นค่าเงินสมัยโบราณปรับฝ่าไฟแดงปรับห้าร้อยปรับพันหนึ่งขับรถเร็วนะแต่ของใหม่เนี่ยนะครับจากที่มันเคยปรับหนึ่งพันมันจะขึ้นมาประมาณสี่พันบาทอ่าตีตีตัวเลขไว้ประมาณนี้นะ ขับรถฝ่าไฟแดงเนี่ยแม็กซิมัมประมาณสี่พันบาทจากเมื่อก่อนเนี่ยพันหนึ่งห้าเออเมื่อก่อนเนี่ยห้าร้อยอ่าฝ่าไฟแดงห้าร้อย ของใหม่ปรับขึ้นมาประมาณแปดเท่าจำไว้ง่ายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับค่าปรับแม็กซิมัมเนี่ย ยังไม่ใช่ค่าปรับที่เป็นค่าปรับเน็ตๆนะครับมันยังมีเอ่อเรื่องของประกาศหนังสือภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เปิดโอกาสให้ ทางผู้ปรับ ตำรวจจราจรเนี่ยที่เจอการกระทำความผิดซึ่งหน้าเนี่ยสามารถเปรียบเทียบปรับในราคาที่อาจจะสองร้อยอาจจะสี่พันอาจจะสองร้อยหรือให้วิดพื้นก็ได้ อ่าประมาณนี้
ที่ที่ใช้ที่จะชอบใช้คำว่าใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ในการ กำหนดค่าปรับ
ใช่เป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงาน ดุลพินิจของเจ้าพนักงานแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันนะนะก็คือดุลพินิจก็คือดุลพินิจแต่เห็นนักเรียนมาจะให้วิดพื้น เห็นสาวโรงงานมาอาจจะปรับ ร้อยสองร้อยเห็นหนุ่มไรเดอร์มาอาจจะปรับห้าร้อยดุลพินิจครับ
แล้วถ้าเวลาไปต่อภาษีแล้วเจอค่าปรับแบบเนี้ยค่ะ บางคนเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวแล้วก็เตรียมเงินไปไม่พอจ่ายตรงเนี้ยจะต้องทำยังไงมันจะทำให้การต่อภาษีเนี่ยต่อไม่ได้เลยใช่ไหมจนกว่าจะต้องจ่ายค่าปรับครบหรือว่ายังไงคะทนาย
คือมันก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ราชการเขากำหนดมาให้เราทำยังไงเราก็ต้องทำตามอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันมีคนไปฟ้องศาลปกครองแล้วเขาก็ชนะคดีอยู่แต่คดียังไม่ถึงที่สุดก็เลยยังไม่ได้ผลบังคับใช้เท่านั้นเอง
อืม
จ่ายค่าปรับมาจ่ายไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าศาลปกครองสูงสุดให้ทางราษฎรชนะราชการเนี่ยนะครับ ค่าปรับที่จ่ายไปคุณก็ต้องคืนนะครับสตชไอ้ค่าปรับที่เราไปจ่ายที่ขนส่งเนี่ยมันก็เป็นการจ่ายให้กับสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้จ่ายขนส่ง
อืม
ขนส่งเขาแค่มีการต่อภาษีเท่านั้นเองเขาแค่อำนวยความสะดวกให้มันจ่ายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ แล้ว ถ้าหากว่าเราตังค์ไม่พออย่างเงี้ยค่ะมันสามารถมีการแบบขอยื่นอุทธรณ์ขอทำเรื่องแบ่งจ่ายอะไรแบบนี้ได้ไหมคะทนาย
ยังไม่มีระเบียบที่สามารถให้แบ่งจ่ายได้ ยังไม่มีระเบียบให้แบ่งจ่ายได้ แต่มีแต่ พระราชบัญญัติ การปรับเป็นพินัย ที่อาจจะไม่ต้องจ่ายตังค์อันนี้มี แต่การปรับเป็นพินัยก็ยังไม่มีความชัดเจน
ตอน
ที่จะออกมาเป็นกฎกระทรวงทบวงกรม ว่ากฎหมายแต่ละฉบับควรจะต้องปรับเท่าไหร่
แล้วในราคาค่าปรับตามใบสั่งที่มันถูกส่งไปที่ขนส่งอะค่ะตรงเนี้ยถ้าหากว่าคนที่ถูกคนที่โดนใบสั่งเนี่ยมันจะสามารถขอลดค่าปรับได้ไหมคะ
ไม่ได้
มี
ไม่ได้ไม่ได้คือค่าค่าปรับเนี่ยมันไม่สามารถขอลดได้หรอกมันเป็นมันเป็นการปรับ ตามเรทที่เขาวางเอาไว้แล้วแต่ถ้าเกิดเจอกันตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเจอร้อยเวรจราจรเนี่ยอาจจะขอต่อรองเป็นสองร้อยได้ เพราะมันมีเรื่องดุลพินิจอยู่แต่อันนี้คือมันเป็นการปรับเข้าใจว่าเป็นการปรับผ่านกล้องอัตโนมัติ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าสตชแพ้คดีอีกรอบในศาลสูงสตชต้องคืนตังค์นะครับไอ้ที่ปรับไปห้าร้อยอ่ะ ผมก็ยังย้ำอีกรอบนะชาวบ้านเขาไม่ได้อยากจ่ายนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันต่อพรบได้เขาก็ไม่ไม่จ่ายอยู่แล้วอันนี้มันต่อไม่ได้มันบังคับไม่ให้เราเสียภาษี
อืม
คดียังไม่จบนะครับ
อืมแล้วถ้าถ้าหากว่า จ่ายไม่ได้จ่ายค่าปรับไม่ได้ต่อภาษีไม่ได้แล้วรถมันต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเอามาใช้เอารถมาใช้แบบนี้จะมีความผิดอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ขนส่งเขาอนุญาตให้เราขยายระยะเวลาได้สามสิบวันมั้งถ้าเกิดว่าเราไปต่อแล้วเราต่อไม่ได้เพื่อให้เราไปเคลียร์ค่าปรับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเคลียร์ค่าปรับ อ่าสมมุติว่าค่าปรับฝ่าไฟแดงขับรถเร็วเนี่ยมันรวมๆแล้วมันหลายสอนอมันประมาณสักหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ต่อพรบมันแค่เท่าไหร่เองพันสองพันน่ะ
อ่ะค่ะ
แล้วสุดท้ายไม่มีตังค์ไปต่อคุณขับออกไปคุณก็โดนจับครับ
อืม
ถือว่าเป็นรถไม่มีพรบรถไม่ได้ต่อทะเบียนภาษีโดนจับอยู่ดี
ยังไงยังไงก็คือต้องเคลียร์ในส่วนของค่าปรับให้เสร็จแล้วเสร็จถึงจะสามารถต่อหรือถึงจะสามารถเสียภาษีได้
ถูกต้องถ้าไม่จ่ายค่าปรับให้มันเป็นไปตามเงื่อนไขของขนส่งทางบกนะครับเพราะว่าแม้เราจะชนะคดีมาแต่ว่าคดียังไม่จบนะ ก็คงต้องรอให้ศาลตัดสินมาไวๆจะได้รู้เรื่องว่ายังไงบ้าง
อืม ในสุดท้ายแล้วค่ะทนายค่ะในเรื่องเนี้ยอยากจะฝากอะไรไปถึงคนใช้รถใช้ถนนสักหน่อยไหมคะ
คือตราบใดก็ตามนะครับที่เรายังขับรถฝ่าฝืนกฎจราจรทางบกกฎจราจรทางบกมีเอาไว้เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ ลด ให้เกิด เอ่อความปลอดภัยมากขึ้นกับผู้ใช้รถใช้ถนน ถ้าเราทุกคนเนี่ยมองแค่ว่าเอ้ยฉันจะจ่ายค่าปรับไม่จ่ายค่าปรับขับรถได้ไม่ได้แล้วก็ด่ารัฐบาลอย่างเดียวด่าราชการอย่างเดียวผมว่ามันก็ไม่ถูกต้อง ถ้าคุณไม่ขับฝ่ากฎจราจรไม่ขับเร็วไม่ฝ่าไฟแดงไม่ขับย้อนศร ไม่จอดในที่ห้ามจอด หรือพูดมาก็น่าจะครบถ้วนหมดทุกอย่างแล้วนะครับถ้าคุณทำทุกอย่างได้เนี่ยไม่ฝ่าฝืนกฎเนี่ยคุณก็ไม่ต้องจ่ายค่าปรับแม้แต่บาทเดียว
อืม
เราจะเป็นคนที่เอาเปรียบคนที่เขาเคารพกฎจราจรไม่ได้นะครับคนที่เคารพกฎจราจรที่เขาไม่จ่ายค่าปรับมีเยอะกว่าคนที่ ไม่เคารพกฎจราจรเยอะครับแม้ทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์จะขับบนฟุตบาทก็ตามนะครับแล้วตำรวจจับไม่ไม่ได้เพราะว่ามันกำลังไม่พอ เราก็คงได้แต่พร่ำบ่นกันต่อไปนะครับ คนใช้รถอย่างเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกต้องรอเทศกิจกับ สตชว่าเขาจะวางนโยบายยังไงบ้างแม้เราจะเห็นคนฝ่ากฎจราจรอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆรถใหญ่อย่างพวกเราต้องไปจ่ายค่าปรับนะ ไม่จ่ายเขาไม่ให้ต่อภาษีนะครับ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดหม่ำของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย มน่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดก็มีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จี๊ดนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ